ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากน้ำท่วมโลก เราได้บุกสำรวจเกาะจนเจอเกาะที่อุดมสมบูรณ์ แต่เกาะนี้มันดันมีคนอยู่จริงๆ ครั้งนี้เราจะยึดเพื่อมาทำบ้านของตัวเอง เราจะรอดกันไหม
เฮ้ยก่อนนี้มีปืนก่อนนี้ระวังนะก่อนนี้มีปืน
เฮ้ยอย่าเข้ามานะเว้ย
ปืนปืน
อย่าเข้ามานะเว้ยเฮ้ย
อุ้ย
ไอ้นี่มันคนปกติ
กล้ามากนะ
ไม่ใช่คนปกติไม่ใช่
กล้ามากนะที่เข้ามาใกล้ฉันฉันรอมันอยู่ตรงนี้ฉันรอมันอยู่
มันไม่ใช่คนป่า
เฮ้ยมันเป็นคนจริงๆอะ
เออไม่ใช่คนป่า
ปังปังข้างหลังโดนตีนะ มัวแต่รูทของ
พี่ช่วยด้วย
ของเต็มเลยของเต็มเลย
ใคร
เฮ้ยบนเกาะนี้เป็นเป็นเกาะที่
ใครรู้ของ
แจง
ค่อนข้างดี เฮ้ยแล้วพวกแกมาปล้นอะไรฉันเนี่ยฮะ ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหโอ้โหตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้
โหได้กระบอง
ไหนดูดิ ว้าว
กระบองยาฮี
โคตรด
ู
มองอะไร
ทิ้งไม้เลย
เดี๋ยวฉันฉันต้องทิ้งก่อนนี่เอาไม้
เฮ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไม้ทิ้งไป เอากระบอง เอาไม้ไปติ กระบองเอากระบองให้ฉัน ฮ่า
เฮ้ยมีมีมาคนนี้
พวกนายดูนี่พวกนายดูนี่ทันตะดอ
คนนี้มีมิ
น
เฮ้ย
มาเชเต้
ใครเก็บปืนไว้อ่ะ
แต่ก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยไม่อีกไม่อีกไม่อีกพี่แป้ง
เฮ้ย ยังไม่หมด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 
เฮ้ย หวดมันดิครับหวด หวดมันดิครับอืมโอ้
ลุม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 อุ้ยขวาน
พวกแกนี่มันนิสัยแย่
แป้งคนมีปืนอยู่ข้างหลังแป้งมีคนคนมีปืน
เฮ้ย ไหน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 ฉันมองไม่เห็นมัน
ในในพงหญ้า
เราเรา
โหจะ
ในพงหญ้า
เราเรา
เจอแล้ว
ในพงหญ้า
ได้ปูนไหม
โอ้
แป้งลุมเลยลุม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 
ชาร์จชาร์จชาร์จฮืดฮืดปูปู ปู
เอาปืนมา
ทุบ
อ้า
ทุบ
เอาปืนมา
ชุบชีวิตฉันด้วยฉันลืมไปว่าฉันไม่มีเลือดเ
เอาแล้วนายไปกลับไปเกิดที่บ้านนู่นเลยนะ
ได้โปรดชุบชีวิตฉัน
มันชุบไม่ได้เพื่อน
ด้วย
ทุบยังไง
ฉันต้องไปเกิดที่ไหนนะ
บ้าน
อ้าว
เกิดที่เออในเลือกได้ไหม
ไม่ฉันต้องเกิดที่เตียงนอนเอ
<laughs>
อ อ้าฉันเกิดที่บ้านหลังเก่าอ้า
ของพี่แป้งอยู่ตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
เออ
โอ้ my god
แล้วคือมีจักรยานแต่ว้าวของดี
แล้วมีจักรยานจริงๆเหรอเนี่ย
วิแมนแมนเชเต้
โอเคเดี๋ยวรับแป้งก่อน
ใครก็ได้ขับเรือมารับฉันที
มีคนไปยัง เอาเรือไวไปดิ เอาเรือไวไปอย่าเอาเรือใหญ่ไป
กินไปรับหน่อย
ไอ้เรือ เรือนี่ก็ไว้ถ้าเกิดหันหันลมถูก
ลูกขวานมันเท่นะเนี่ยใครใช้ขวานหินอยู่เปลี่ยนได้นะ
แป๊บนึงนะทุกคน ฉันต้องตะโกนบอกพี่แป้งก่อน เดี๋ยวเขาไม่ได้ยิน พี่แป้ง แป้ง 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 เรารอตรงนี้
ว่าไง
นี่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 
เห็นแล้ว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 เห็นศพฉันด้วยด้วยด้วยมันอยู่ตรงนั้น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  เรียกมารับฉันแล้วฉันกลัวเดี๋ยวคนป่ามันมาบุกเกาะนี้โดยไม่มีอาวุธ
<laughs>
เฮ้ยเกาะนี้มีมันฝรั่งผักพืชผักเต็มเลย
รอ
เฮ้ย
ที่มีไอ้นี่ด้วย
ก่อน
เฮ้ยฉันว่าเกาะนั้นมันเหมาะกับการที่แบบเราจะ
คอตตอนด้วย
ข้างบ้านมา
สร้างแบบสร้างบ้านสร้างพืชพันธุ์ที่เราจะปลูกอ่ะดีไหม
ตอนนี้ตอนนี้เรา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 ยึดได้ยังอ่ะเราปักธงได้ยัง
โห มันก็ได้อะแต่ว่าเกาะบ้านเราอะมันของมันเยอะมากอะดิ
ปักธงได้เลย
มันจะขนมายังไงให้มันหมดอะ
A few moments later.
โอเค
มามาเร็ว
ก็มันมีซาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฉันกำลังมาฉันกำลังมา
รถอยู่นั้นด้วยทางขวาทางขวาเกาะมีซากรถด้วย
นายมาเก็บของนายก่อนสล็อต
ได้เลย
อยู่ตรงนี้
ของฉันเยอะด้วยดิ
ใช่ใช่เยอะ
เหลือไม่เยอะแล้วเพราะว่าหยิบหยิบไปบ้าง
ดูสิ
ไม่คือคือเยอะแบบ
ลุยของเพื่อนเหรอ
ประเด็นคือมันมันเยอะนะของที่นายมีอะแต่มันเยอะแบบนายเก็บขยะมาเยอะ
<laughs>
<chuckles>
เอ้าก็ฉันเก็บขยะมาสร้างบ้านไง ปะโธ่เดี๋ยวดู โอ้ศพของฉัน เป็นถุงชนะอุ้ยมีหนอนด้วย
เพื่อนเราควรที่จะสร้างเอ่อเพื่อสร้างหีบเพื่อเก็บของก่อนไหมของมันเยอะเกินไปเปล่าเพื่อน
เออจริงจริงจริง
แต่นายจะเก็บของไปทุกเกาะเลยเหรอ
ใช่เราจะเก็บของมันทุกก่อนนี่แหละ
สร้างหีบหรือว่าเคลียร์คนก่อนเพราะว่ายังมีคนอยู่นะ
เฮ้ยต้นฝ้ายไว้
ต้นฝ้ายเอาไว้เอาไว้ทำชุดปะ
ทำเสื้อ ทำผ้าทำผ้า
ใช่
โอ
เก็บเก็บ
ว้
้
มาทำผ้าได้
าวสุดยอดฮะ โอเคครับฉันสร้างแพลตฟอร์มเลยนะ
เอาเลย เราต้องรีบสร้างแล้วแหละ
เลย
เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วฉันเริ่มมองอะไรไม่เห็นแล้วเนี่ย
เลย
นายต้องสร้างหีบด้วยนะ ของเพียบเลย
โอเคฉันจะพยายาม
นายไปสร้างอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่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 ฉันสร้างอยู่ข้างล่างเลย เราจะสร้างเป็นบ้านเป็นหลังๆเลยนะทุกคน
<chuckles>
ซึ่งบ้านของเราอ่ะมันจะแบบ คือมันจะลามออกมาตรงข้างนอกตรงนี้เพื่อที่จะเป็นท่าเรือด้วยนะทุกคนต้องหาพวกเอ่อไม้มาเยอะๆหน่อย
บ้านของเราจะลามจริงเหรอ เอาดี รถมันติดนะ
ฮะทำไมอ่ะรามรามอินทรา
โอ้ไปไกลจังเลยอ่ะรามอินทรานะ
<laughs> นักแหวง
อ่าคนคนหนึ่งรามคำแหงอีกคนรามอินทราอ่ะ
<laughs>
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยากได้รามไหนอ่ะ
เอาผมรามสองแล้วรามสอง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 แล้วกันนะ
นายอยากได้รามไหนก็รามนั้นนั่นแหละ
เฮ้ยแต่ผมจะไปรามอินทราน่ะ
เร็วๆเถอะน่าอย่าพูดมากเลยช่วยกันสร้าง
แล้วอยู่ไหนเนี่ยนายอยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่างนี่ไงฉันสร้างแพลตฟอร์มมาแปดอันแล้วเนี่ย
ผมไม่เห็นเพื่อนอ๋อโอเคโอเค
นายสร้างกล่องให้ก่อนเลย eva
อ่า
ฉันอยากสร้างบ้านสองชั้นแล้วก็มีคฤหาสน์แล้วก็มีห้องนอนส่วนตัวแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย ฉันคิดถึงบ้านเก่าฉันมากเลยก่อนที่น้ำจะท่วม
แอด โหจุ๊บแจงก่อนหน้านั้นเธอก็นอนกระต๊อบ
ไม่จริง
กระตอบไปนะ
เธอนอนกระต๊อบฉันรู้
ก็น่าสงสาร
ทุกคนเรามาช่วยกันเติมน้ำหน่อยสิ ทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยนะจ๊ะ
มันต้องรอไม่ใช่หรือ
ไม่เราต้องเติมน้ำเค็มเข้าไปในเครื่องปั่นน้ำของเราก่อน
ผมตัดไม้อยู่
มองนะ
มามามาเดี๋ยวฉันช่วยมามามา
ครบยังครบยังโอเคครบครบหมดแล้วครบหมดแล้วครบหมดแล้ว
เรียบร้อยแล้วจุ๊บแจงไม่ต้องหรอกขอบคุณนะ
โอเค ไม่น่าช่วยเลย
นี่รอจนกว่าน้ำนะคะจะทำให้เป็นน้ำเปล่า
เฮ้ย
เพราะตอนนี้มันเป็นน้ำเค็มอยู่ อะไรอ่ะ
อะไรอะ แล้วเราไม่มีหลังคาหรอไง
ตอนนี้เรายังมีไม่ได้เราต้องสร้างโอ้โหเรา ขอโทษนะบ้านเรามันหน้าต่างอะไรจะดกดำขนาดนั้น
โอ้ฉันชอบหน้าต่างมันแบบ
หน้าต่างเยอะจ้ะ
มันดูแบบว่าธรรมชาติดีไง สว่างสดใส
ดกดำมากเลยอ่ะ
ตุ๊กแกเยอะป่ะเนี่ย
เอ๊ะ
ฉันจะเริ่มสร้างเป็นเอ่อตัวปิดแล้วนะ ห้องนอนของเราจะอยู่ฝั่งนี้ เอ่ออันนี้ฉันจะทำให้เป็นห้องนอนนะทุกคนวางเตียงนอนสักประมาณสองอันแล้วกันมันจะได้ดูแบบไม่โล่งโจ้งจนเกินไปเพราะพวกเราอ่ะนอนขดกันด้วยเตียงเดียวมานานแล้ว
โอ้ ย ฉันชอบบ้านแบบนี้จังเลยอ่ะ พอมาอยู่ริมทะเลแล้วมันรู้สึกแบบว่าสดชื่น ฟีลธรรมชาติ
ใช
อ้าวแล้วบ้านหลังแรก
่สดชื่นมาก
บ้านหลังแรกพี่อยู่ริมทะเลเหรอ
อุ้ย
อันนั้นมันโล่งเกิน
เพื่อนๆฉันจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นนะเราสามารถสร้างบันไดเป็นบ้านสองชั้นได้ด้วยนะ
ใช่
ว้า เฮ้ยฉันลองสร้างบันไดดิ
นี่นี่นะมาวางบันไดตรงนี้
ไหนไหนไหน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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 พาดพรึบขึ้นไป
ข้างหน้าเหรอฉันคิดว่าข้างในดีกว่าข้างในฝั่งเนี้ย
นี่เราอยู่กันอยู่อยู่ยันเช้าเลยนะ
เอาไม้ไหม
ไม้อยู่ใน
ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงนี้อะ
รังประมาณแปดสิบเก้าสิบอันนะ
ก็ได้
ได้ไหม
ได้
แต่มัน
เนี่ย
ปึ๊บ
แล้วก็เราต้องสร้างเป็นแพลตฟอร์มข้างบนด้วยป่ะที่เป็นเอ่อ
ผมผมเก็บด้วย
roof
ปึ๊บ
โอเค อ๋อนี่ไง เราสามารถสร้างได้โดยการใช้เอ่อเป็น ไม้อันใหญ่ใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นเสื้อ อุ๊ยฉันอยากได้ fish tank ด้วยอะ
มันคืออะไรนะ
เออเลี้ยงปลาเหรอ
ถ้าเราได้ fish tank นะทุกคนเราจะสามารถเลี้ยงปลาแล้วก็กินปลาสดได้ตลอดแบบหยิบปลาเรื่อยๆอะเป็นซาชิมิเลย
ใช่ มันมันเป็นบลูพินที่ผมไปเจอมาตู้ปลา
ว้าวสุดยอดสุดยอด
โอ้ยมันดีของดีของดีของดี
พี่โมนี่เจอของดีตลอดเลยนะ มีใครมีผ้าเหลืออีกไหมครับผ้า
นายทำอะไรอ่ะ
กล่องเพียบเลย
ฉันคิดว่าฉันจะทำกระถางต้นไม้ด้านบนตรงนี้อะ
ในกล่องเพียบเลย โอ้
พี่กิตมีผ้าไหมคะ
มีครับ
งั้นพี่กิตสร้างต้นไม้ให้หน่อยได้ไหม
โอ้
กระถางต้นไม้เอาวางเนี่ยตรงเนี้ย เอ้ยประมาณฝั่งนี้ก็ได้ครับผมอันที่หนึ่งแล้วก็อันที่สองตรงนี้
กี่กี่ กี่ถังกี่ถัง สองถังมันไม่พอนะเพื่อนเราว่าลองดูนะลองดูลองดู
เราดูว่ามันเล็กใหญ่ขนาดไหนอะ
มามามา
หนึ่งปิ๋วหนึ่งปิ๋ว
ฉันอยากสร้างฉันอยากสร้างที่เก็บเศษเหล็กจัง
โอ้ นี่นี่นี่แล้วถ้าฉันสร้างเอาไอ้ตัวนี้ใส่ลงไปอะ <gasps> โอ้
โอ
ก็เรา
้
นี่ไงสามอันเลยไหมสามอัน
โห โห
ได้
เป็นอะไรวะนะ
ฉันปลูกต้นไม้บนบ้านไงตอนนี้
ฉัน ฉันต้องรดน้ำ
ไม่ต้องรดน้ำนะ
เรากำลังจะสร้างเป็นเอ่อเรือซันนี่แล้วนะเนี่ย
ไหม
รู้สึกว่าไม่ต้อง
มันต้องรดน้ำไหม
ไม่ต้องรดน้ำมั้งลองลองลองรอดูสักพักกันก่อนไหม
ฉันว่าเราเอาน้ำสะอาดมาลองรดดูก่อนไหมจุ๊บแจง
โอ้โหเครื่องเลย
ถ้าใช้น้ำเค็มเนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะเค็มตามมันอาจจะตายได้
มันกินเลยมั้งเพื่อน
อ๋อ ถ้าเกิดว่าฉันอะ take water ใช่ไหมแล้วฉันมีขวดอยู่อะมันจะเข้าขวดฉันทันทีเลย
ต้อง
อืม
อุ๊ยสุดยอดอะ รู้สึกมีอารยธรรมไงก็ไม่รู้กินน้ำหน่อยดีกว่า อืม
โอเคครับ
อืม
นี่ฉันวางเก็บเศษเหล็กทำใครเอาเศษเหล็กมาวางไว้ก็ได้
ใช่ โอ้ พี่ไม้นายมีอารยธรรม
น่าจะทำไหม
นายเป็นเหมือนพวกคนป่าที่เราเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้
งั้นฆ่ามันเลย
ว้าว
เฮ้ย สุดยอด
<chuckles>
ตีแป้งเลยไหม
ฉันคิดว่าเราควรที่จะมีเอ่อชั้นแบบนี้อีกสักอันหนึ่งนะวางข้างๆอะคงจะสวยน่าดูเอ๊ยฉันเอา
เอ้ย
โอ้ยอดว่ะ
หนอนไป ไปกินได้ไหมอะ
ไหนถ้าจะตกปลา
ไม่ได้หนอนมันเอามาเป็นเบ็ดไอเบ็ดตกปลา
โถ่เอ๊
เอามาดิเอา
ยฉันก็อยากกินรสด่วนบ้างใครมีเบ็ดบ้างฉันขอลองตกปลาด้วยหนอนหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวโยนเบ็ดให้
รู้สึกขาดน้ำผมไปกินน้ำก่อน
โอเค thank you
นายต้องลงไปข้างล่างนะ
เออฉันก็ว่าอยู่ฉันลืมอะไร ฉันลืมกินน้ำเหมือนกันน่ะ
เออ
นายต้องลงไปตกข้างล่างนะ
เฮ้ย
โอเค
บนนี้ไม่ได้
ต้อง add sea water ก่อนนะ
ฉันต้องลงไปตกข้างล่างใช่ไหมโอ๊ยตก
โอเค
scrap ห้าเหรอ
sorry
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ ไอช่องพี่แป้ง
แล้วเราจะใส่เหยื่อยังไงเหรอพี่โม่
ครับโยนไปเลย
ฉันโยนแล้วเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้ติดเหยื่ออะ
อ๋อมันต้องคลิกขวาที่เหยื่อก่อนมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อะไรอะไรอะไร
เอ้ามันหนีไปแล
กดกด้ให้ตรงช่องนะเวลาจะกดอ่ะ
ว คอยรอได้เลยว่ามื้อนี้พวกนายจะได้กินปลาวาฬ
โห นายตกปลาแค่นั้นนายเอาปลาวาฬเลยเหรอ
อันเด็กขนาดนั้นกันประวาน
เออ เนี่ยแหละปลาวาฬชั้นยอดเลยเนี่ย
เอาปลาซิวให้รอดก่อน
คอยดูให้ดีๆ เฮ้ยมันมาแล้วอ๊บ เฮ้ยปลาวาฮู
ต้องคืออะไรปลาบู
ปลาวานฮู้
พี่โมบอกว่าถ้าเราตกปลาตอนกลางคืนเนี่ย เราจะได้ปลาตัวที่ใหญ่มากๆ ฉันจะลองตกดู
ใหญ่ไหม
มันจับยากมากเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวฉันไปเพิ่มไฟให้
ฉันจะลองใส่
พี่แป้ง
ชุบ โอเค จุ๊บแจงขอบคุณมาก
เป็นไง สว่างยัง
อยากกินปลาอะไรบอกมาเดี๋ยวพี่ตกให้
สว่างยังอืม ลน
วางแล้ว แต่ว่ามองไม่เห็นปลาเลย เห็นแต่หน้าจุ๊บแจง
เอาไฟอ่างค้างอยู่
ออกไปซะ ออกไปเดี๋ยวปลามันก็หลุด
<laughs>
<laughs>
โอ้ เฮ้ย ปลามันไม่กินสักทีอะ ต้องขยับเล็กน้อย มาแล้วมาแล้ว
โอ้มีมีการล่อมีการล่อฮึบยังไง
ฮึบ ปลาบรีม คืออะไรปลาบรีม
ฮะ
ก็ตระกูลปลากระพงมั้ง
อ๋อมันเหมือนปลาหมออะ เออ เฮ้ย ฉันจะรู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่าง เหมือนมัน มัน มันกินเหยื่อแรงมาก มันกินเหยื่อแรงมาก
ปลาวาน
เฮ้ย
ปลาวาน
ปลาวาฬ เฮ้ย ปลาทาปอน
ฮะ ปลาตะปอง
ปลาตะโปนปลาตะโปนเหรอ
ปลา ปลาตาปนเหรอ มันคืออะไรอะ ปลายาวๆใช่ปะ ปลายาวคล้ายๆกับปลาทูตัวใหญ่อะ
อ่ะ
เฮ้ย
มันคือปลาตาโปน
ใช้ได้
โอ้ หนาวหนาวหนาว
มาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ อืม ได้ปลากระพงแดงอีกแล้วครับ เดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่นี่ก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้าเราเอาของ
ไม่ไม่ต้องนอนแล้วล่ะตอนนี้ฟ้าใกล้สว่างแล้ว
เอาเหรอ
ตอนนี้ตีสี่ครึ่งแล้วเพื่อน
อืม
ไปงั้นเราเดินทางกลับ กลับเกาะเลยดีกว่าปะ
เอ๊ะ นายนี่ใช้แรงงานคนอื่นแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะเนี่ย
ตึง
เออ พวกเธอไม่นอนเองอะ
ขับเรือมารับหน่อย ไปเลย
ไปด้วย ขอ ขอเรือ เรือยาว เรือยาวไปด้วยครับ
เรือยาวเรือยาว
ไปเลย
ว้าวฮ
let's go
ู
วู้ฮู้ สุดยอดเลยนะเนี่ย ต้องบอกเลยว่าบ้านของพวกเรานอกจากจะแบบ ดูหรูหราอลังการหมาเห่าแล้ว พวกเรายังได้ของมาอีกตั้งเยอะเนาะ ใช่ไหม แหกคุง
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 แหกพุง
ใช่
<chuckles> เออ <chuckles> ฉัน ฉันหันไปทีไรฉันตกใจทุกทีเลยอะ
ชื่อแหกคุงเหรอ
นั่งแหก
ก็นั่งปกติป้าจะให้นั่งยังไงอะ
ไม่สนใจใคร
มันต้องถ่วงน้ำหนักอะดี
เออ วู้ฮู้
จอดตรงท่าเรือเลยนะผมทำท่าเรือไว้น่ะ
อุ้ย แต่ว่าเกาะของเรานี่ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าต้นไม้ยังเหลืออยู่
อ้าว
นายลองเอาไปปลูกต้นไม้ได้ไหมสล็อตมันมีเมล็ดเมล็ดต้นไม้อยู่หลัง
จอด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 
เฮ้ยก็ก่อนหน้านั้นฉันก็ปลูกไปแล้วไง ที่ฉันปลูกไอ้ต้นสนน่ะ
นั่นแหละนายเอาไปปลูกเพิ่มดิ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
กล่องในเรือเนี่ยเพียบเลย
ฉันมีต้นไม้อยู่ในตัวเหมือนกัน
ปลูกปลูกแล้วปลูกแล้วปลูกไปแล้วหนึ่งต้นเฮ้ยนายต้องสร้างที่
ว้าว
แป๊บนึงรอแป๊บฉันตัดก่อนโอเค
ปลูกเพิ่มแล้ว
อืมใช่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 
เรียบร้อย อ่ะพี่โม
ถ้าเราสร้างที่ปลูกเพิ่มอ่ะเราจะมีแบบของกิน ไม่มีวันหมด
ได้สองได้สองอะเพื่อน
แป๊บนะ ประเด็นคือตอนเนี้ยนะการที่จะปลูกมะนาวเนี่ย
จ้ะ
โอ้โห
นายเป็นไรนาย
เปรี้ยวอ่ะ
นายต้องกินมะนาวทุกลูกอะเหรอ
แซ่บอ่ะ
ใช่เราต้องกินทุกลูกแล้วเหลือเม็ดออกมาปลูก
ไม่นายปลูกทั้งลูกได้เลยเพื่อน
เหรอ
ไม่ได้
แป้ง
ไม่ได้
มะนาวไม่ได้
ปลูกไม่ได้แป้งจริงจริงจริง
จริงเหรอแล้วทำไมเราสามารถปลูกหัวมันทั้งลูกได้อะ
ก็มันฝรั่งมันเป็นอย่างนั้น
ก็ก็หัวมันมันฝรั่งเออ
อ๋อ
แป้งเดี๋ยวฉันจะวิจัย furnace นะเตาหลอมเหล็ก
ได้เลย
ทำ iron ingot
นี่นายไม่ต้องปลูกมะนาวทุกอันก็ได้ให้พื้นที่สำหรับ
ปลูกละ
อะไรฉัน
โพเทโต้ของฉันหน่อยสิ
ฉันปลูกโพเทโต้
สร้างใหม่สิ
เปรี้ยวเลยรู้รู้สึกเปรี้ยวปากเลยปลูก
เทโต
สร้างเพิ่มเลย
ขนาดนี้
เออพี่กิตพวกเราประท้วงพี่กิตเลยให้พี่กิตสร้างแปลงผักแปลง
ตอนที่ผม ผมปากจูแล้วเนี่ย
แปลงผักแปลง
ผักแปลงผัก
แป้ง
ตรงไหน
ผัก
ผัก
อะตรงไหนอะ
แปลงผัก
แปลงผัก
กี่อันน่ะ
แปลงผัก
สามสี่อันนะสร้างมาโหลด
นี่สร้างล้อมรอบตรงนี้เลยล้อมรอบบู
โหนายเยอะเกินไปมันต้องน่าได้สักสามสี่อันนะอันเนี้ย
ทำเป็นสองแถวได้ไหมอ่ะ
สองแถวนี้ต้องมีรถกระบะก่อนนะ
นี่แถวนี้กับแถวนี้
อยากเผาพี่กิตอ่ะ
อะไรวะ
อี
โอ้
พี่กิตสร้างไปก่อนนะฉันขอไปดูปลาก่อนว่ามันติดหรือยัง
อ่า
เฮ้ย
อะไรอะ
ยังไม่มีปลาเลย
เลยเลย เอา
พูดทำไมอะ
มันเพิ่งวางตะกี้เองอะ
เฮ้ยฉันตกใจหมดเลยอุตส่าห์รีบวิ่งมาปะโถ
ฉันฉันกำลังดูอยู่ว่าปลามันจะมาตรงไหนนี่มันไม่มีปลาเลยแถวนี้มัน
อ๋อนาย
มันดูไม่อุดมสมบูรณ์
นายจะไม่เห็นในกระชังนายต้องเข้าไปดูใกล้ๆมันจะขึ้นว่าปลาอยู่ในกระชังกี่ตัวครับ
ไม่มันเขียนว่าศูนย์น่ะมัน
ไม่มี
อ๋อแล้วกระสุนแล้วก็แล้วกระสุนก็คือไม่มีจริงๆ
เขียนว่าศูนย์ทับสาม
โอเคผมสร้างไว้เอ่อหกกระบะ
โอ้โห เอ้ยเยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากเล
เลยมันฝรั่งมันฝรั่ง
ย สุดยอด เมื่อกี้ฉันเห็นสตรอเบอรี่ด้วยอะ
นายต้องกินเม็ดสตรอเบอรี่เพื่อให้ได้เม็ดสตรอเบอรี่อย่างที่ชาโม่กินจนเปรี้ยวปาก
ใช่นายต้องกินสตอสตรอเบอรี่
โอเคงั้นฉันขออนุญาตเป็นคนรับหน้าที่กินสตรอเบอรี่เองนะ
กินเลมอนน่าผมได้เม็ด
อันน่าไป
ผมได้เม็ดเลมอนมาอีกแล้วผมปลูกเลมอน
เฮ้ยมันมีเม็ดอะไรอะ cotton seed ด้วยนะ
เฮ้ยอ๋อนี่มันไอ้ไอ้ต้นไอ้ฝ้าย
ทำผ้าไง
ต้นฝ้ายต้น
ไงไว้ปลูกฝ้าย
ผ้าต้น
ฝ้าย
ฝ้าย
ผ้า ฉันกินก่อน ไม่เห็นมีเมล็ดเลย
อะ
นายกินจนกว่ามันจะโผล่มา
สับสับสับสวบสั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 บสวบเฮ้ยฉันได้มาสามเม็ด
อ่านั่นแหละปลูกไป
โอเคสตรอเบอรี่ปึ๊บ
พอดีพอดีเลยนะเนี่ย
สตรอเบอรี่ปึ๊บสตรอเบอรี่ปึ๊บ
อ้าว
ครบเลย
เรียบร้อยและนี่ก็คือแปลงผักของพวกเราสุดยอด
อืม
เดี๋ยวเราจะมีแปลงฝ้ายด้วยนะเพราะว่าเรามีฝ้ายอยู่ประมาณน่าจะสามสี่เม็ดอะ
เอ๊ะ หลังเกาะของเราเนี่ยยังมีอีกเกาะหนึ่งอยู่นะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ไหนหลังเกาะไหน
เนี่ยฉันอยู่เนี่ย
อ๋อ เอ้ยเกาะต้นไม้ใหญ่เหรอ
อ๋อ
อ๋อฝั่งนู้นน่ะเกาะอะไรไม่รู้ใช่
แล้วมันเหมือนมีบ้านคนนะตรงนั้นน่ะเหมือน
มีบ้านด้วย
โห เฮ้ยฉันว่า
ถ้าเกาะเราก็ว่าเกาะใหญ่อะนะ
ครั้งหน้าเนี่ย พวกเราควรที่จะสร้างอาวุธที่มันแข็งแกร่งมากกว่านี้ แล้วก็สร้างเตาหลอมเหล็กกับพัฒนาบ้านให้ดูหรูหรามากกว่านั้นนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าใน
Yeah.
part นี้เนี่ย พวกเราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน และถ้าใครอยากดูพวกเราไปบุกบ้านฝั่งนู้น เกาะฝั่งนู้นว่ามันจะมีอะไรพิเศษบ้าง หรือว่าจะมี monster ตัวไหนรอพวกเราอยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
เฮ้ยตรงตรงนี้
สกีต้องมาแล้วจะสกี
ไอ้ตรงนั้นก็น่าสนนะตรงนั้นน่ะไอ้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 ทางด่วนน่ะดูดีน่าสนเหมือนกันนะเห็นไหม
เฮ้ย เออ มันมันเหมือนมี
เฮ้ย
มีกังหันลมไงไม่รู้อะ ฉันเห็นอะ
เฮ้ยไกล ๆ นั่นมันคือเหมือนเรือเลยเปล่านั่นน่ะ โอ้
เรือยอชต์เหรอ
โอ้
บ้
ว้าว
เรือยอชต์
า เฮ้ย ไม่แน่นะ เราอาจจะได้อาศัยอยู่บนเรือยอชต์หรูก็ได้
<gasps>
เฮ้ย แล้วพี่โม่เลิกทำตัวจัดเต็มได้ป่ะ
ว้าว
ฉันเริ่มหมั่นไส้นายแล้วเนี่ย
<chuckles>